สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านนะครับ นี่ครับอันนี้คือ ลายมูกแห่ ลายมากแห่ลูกไม้นะ <laughs> นี่นี่นี่ นี่เป็นลูกไม้ที่ผมเพาะเมล็ดไว้ชุดใหม่นะครับ มีแววด้วยนะแววดัง แววที่จะเป็นดาราดังนี่ต้นนี้นะครับใบกลมอืมนี่นี่นี่มาแล้วแวว ต้นนี้ก็ฉายแววแล้วนะครับฉายแววแต่เด็ก ฉายแววแต่เด็ก ใบกลมมีเยอะนะครับมีใบถ้วยด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับแปลกครับใบกลมๆนี่เป็นลูกไม้เมล็ดที่ผมเพาะไว้ต้นใหญ่ๆนี่เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนกระถางเป็นกระถางสีให้น้องนะครับ แต่วันนี้ผมมีนี่มีวิธี ล่อเขี้ยวหัวบอนสีนะครับ นี่ครับ วิธีนี้ได้ผลนะครับเดี๋ยว ได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับอันนี้เป็นหัวบอนสีนะครับ ของผมนะครับนี่ ผม เห็นใน YouTube คลิปหนึ่งนะครับคลิปพี่อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว <laughs> ใน YouTube อีกแล้ว วิธีล่อ ล่อเขาเรียกว่าอะไรล่อเขี้ยวหัวบอนสีนะครับผมก็เลยลองเอาหัวบอนสี สองสามหัวเนี่ย มาล่อนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า มันจะได้ผลไหมนะครับผมล้างเลยล้างให้ดูเลยนะครับ ไป นี่ครับ นี่คือหัวบอนสี ไอ เงินแสนนะครับ นี่ วิธีล่อเขี้ยวนะครับดูครับ แล้วเราก็ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับ ล้างนะครับ คือเราล่อเขี้ยวให้เขามันมาแรกๆมัน เขี้ยวแทบไม่มีนะครับ โอ้ โอ้นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมล้างก่อน มาแรกๆคือมันหัวมันจะ ล้นๆนะครับล้นๆล้นๆแบบนี้นะครับ จะไม่มีเขี้ยว ดู ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ เออได้ผลครับได้ผลครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคน นี่ครับดูเขี้ยวครับ อู้เขี้ยวออกมาเต็มเลย อืมอยากจะผ่าแต่ก็ไม่มีเวลาผ่าครับ ผมจะแช่น้ำไว้ก่อนแล้วก็ผ่า อันนี้น่าจะเป็น หลวงราชนะครับสามหัวเนี่ย สามหัวนี่เป็นหลวงราชคือผมบอกแล้วบ้านผมมีแต่หลวงราชอะ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นเงินแสนนะครับดูครับดูเขี้ยว โอ้โห เจ๋ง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  หักแล้วนะครับ <laughs> ยอดหัก เออ หรือว่าเราจะลงปลูกทั้งหัวแล้วเราแยกหน่อดี ปลูกทั้งหัวแล้วรอแยกหน่อดีกว่านะครับ เออ ผมไม่ผ่าหรอกครับ เขี้ยวเยอะขนาดนี้ดูสิครับ โอ้ เขี้ยวเยอะมาก คนครับ เพื่อนๆพี่ๆดูครับ โอ้โห ดูรากครับ รากออกมาแล้ว ผมจะปลูกทั้งหัวแล้วก็ รอแยกหน่อดีกว่านะครับ อ่า แสดงว่าถือว่าได้ผลนะครับ ส่วนในนี้มีอะไรบ้าง มีดินใบก้ามปูนะครับ แล้วก็ดินปลูกผสมกันนะครับ แล้วก็ มูลไส้เดือนนะครับ แล้วก็แช่น้ำให้มันแบบจริงๆแล้วแช่น้ำแบบ เยอะๆแบบนี้เลยนะครับ แต่นี่มันประมาณอันนี้ผมแช่ไว้ห้าวันนะครับ ห้าวันแล้วน้ำมันเลยแห้งนะครับ จริงๆแล้วใส่แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ครับ นี่จริงๆแบบนี้เลยนะครับ นี่แหละครับ วิธีล่อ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  ล่อเขี้ยวของหัวบอนสีนะครับ เราได้วิธีใหม่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณ YouTube มากนะครับ ช่องพี่อะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ดู ดูต้นนี้ครับ ดูเขี้ยว ถ้าเราแงะเอาไปปลูกนี่ก็ได้หลายต้นอยู่นะครับ แต่แบบไม่เป็นไร คือพื้นที่ผมไม่มีละ เดี๋ยวผมจะปลูกทั้งหัวก่อนนะครับ แล้วก็รอน้อง แยกเป็นต้นลูกนะครับ เราจะได้ไม้ บอนสีแข็งแรงนะครับ วันนี้ เบิดชัยบอนสีก็ลาไปก่อนนะครับ มี วิธีเด็ดที่ผมทดลองทำเองนะครับ มาเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แช่ไว้ห้าวันนะครับ แล้วลองดูนะครับ ถ้าใครมีหัวบอนสี อยากได้เขี้ยวเยอะๆแบบนี้ลองดูนะครับ ใช้ได้ครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสี สวัสดีครับ